Well, hello and good morning again.
สวัสดีนะครับ อรุณสวัสดิ์นะครับ
Another day to enjoy the grace of God.
ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เราจะได้มีความสุขกับพระคุณของพระเจ้า
You know, every single day the Bible says His mercy is new.
พระคัมภีร์บอกว่าพระเมตตาของพระองค์นั้นสดใหม่ทุกเช้าเลย
The Bible says that His goodness and mercy follows us every single day.
และพระคัมภีร์บอกว่าความดีและความเมตตาของพระองค์นั้นติดตามเราไปทุกวันในชีวิต ของเรา
And that's what matters, and that's what our focus is.
และนั่นก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของเราและคือสิ่งที่เราควรจะจดจ่อทุก วัน
You know, crazy things happen in the world all the time.
มันก็มีเรื่องวุ่นวายมากมายเกิดขึ้นในโลกของเราตลอด เวลา
You know, but God and His kingdom is always stable and has good things for us.
แต่พระเจ้าและอาณาจักรของพระองค์นะครับ ก็มีแต่เรื่องดีๆ และพระเจ้าก็ได้จัดเตรียมสิ่งดีๆไว้ให้กับเราเสมอ
Remember, no matter how dark it may seem,
ไม่ว่าข้างนอกนะครับ มันจะมีความมืดมิดลงไปแค่ไหนก็ตาม
we are children of light.
อย่าลืมนะคะว่าเราเองเป็นลูกของความ สว่าง
We are in the kingdom of light.
เราอยู่ในอาณาจักรแห่งความสว่าง
And that's where our hope and our confidence is.
และนั่นก็คือสิ่งที่เรามีความหวังมีความมั่นใจ
So again, today, let's, let's look to Jesus.
วันนี้ก็อยากจะให้เรามามองที่พระเยซูด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Let Him transform our hearts, our minds.
ให้พระองค์เป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงความคิดและก็จิตใจของเรา
Because everything else may fall,
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะล่มสลายไปได้
but Jesus' work of redemption never fails.
แต่งานแห่งการไถ่ของพระเยซูคริสต์ที่มีอยู่ในชีวิตของเราจะไม่มีวันล่มสลายไปเลย
So the more we look to Jesus,
ยิ่งเรามองที่พระเยซูมากเท่าไหร่
the more we are transformed from inside out.
เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากภายในออกสู่ภายนอก
You know, you may be wondering,
คุณอาจจะสงสัยนะ
well, I've been depressed for so long.
ว่าฉันเองก็เป็นโรคซึมเศร้ามานาน แล้วนะ
You know, I have lived a life of worry for so long.
ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความกังวลกลุ้มใจตลอดเวลามานาน แล้ว
I've been bound by fear for so long.
แล้วก็ถูกความกลัวผูกมัดชีวิตมาตั้งนาน แล้ว
And I just don't know how to get out of it.
แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ชีวิตมันจะหลุดพ้นจากเรื่องนี้สักที
Well, you cannot by yourself.
ถ้าทำด้วยตัวเองมันไม่ได้ แน่นอน
What you have to do is look to Jesus.
แต่สิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือการมองที่พระ เยซู
Just be busy looking at Jesus,
ก็แค่ให้มองดูที่พระเยซูไว้ทุกๆวันแล้ว กัน
and all those bondages will be broken.
และเดี๋ยวคุณจะค่อยๆเห็นว่าไอ้สิ่งที่ผูกมัดชีวิตของคุณมันค่อยๆหลุดไปทีละเรื่องทีละเรื่อง
I know that's true because that is my experience.
ผมรู้นะคะว่านั่นเป็นเรื่องจริง เพราะนี่คือประสบการณ์จริงสำหรับชีวิต ของผม
You know, every time I look to Jesus,
ทุกครั้งที่ผมหันสายตามามองที่พระเยซู
you know, confidence go up,
มันก็จะมีความมั่นใจมาก ขึ้น
peace floods my soul,
แล้วสันติสุขมันก็ท่วมท้นอยู่ในจิตใจ
and I have a confident expectation concerning my future.
แล้วผม ผมเองก็มีความคาดหวังอย่างมั่นใจเกี่ยวกับอนาคตของผมว่าจะต้องดี แน่นอน
You know, that's the side effect of looking at Jesus.
อันนั้นก็คือผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นกับเราเมื่อเรามองที่พระเยซูนะครับ
Praise God. Jesus Name is above all names.
เพราะพระนามของพระเยซูทรงอยู่เหนือนามทั้งปวงอยู่แล้ว
You know, He finished the work. He defeated the devil.
และพระองค์ก็ทำการงานทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว พระองค์ทรงปราบมารซาตานให้พ่ายแพ้ไป แล้ว
And he's seated at the right hand of God,
แล้วขณะนี้พระองค์ทรงประทับอยู่ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า
victorious over everything.
และพระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง
And the book of Colossians says, keep your minds focused on Jesus.
และในหนังสือโคโลสีก็บอกว่าให้เรานั้นจดจ่อความคิดของเราไว้ที่เบื้องบนคือไว้ที่พระเยซู คริสต์
You know, that's why every time we get the opportunity to share the Word of God with you, we always want to point you to Jesus.
และนี่คือเหตุผลว่าทุกครั้งที่เรามีโอกาสเนี่ยศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับคุณ เราก็อยากจะชี้ให้คุณได้เห็นพระเยซูคริสต์
So, all right, so let's look at the scripture again today.
ดังนั้นวันนี้ให้เรามาดูจากในข้อพระคัมภีร์ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Uh, let's see, let's go to Ephesians chapter four.
ให้เรามาดูในเอเฟซัสบทที่สี่
And we'll look at verse, uh, verses twenty-three and twenty-four.
และเราจะดูในข้อ ยี่สิบสาม ถึงข้อ ยี่สิบสี่ นะครับ
All right, so it says, and be renewed in the spirit of your mind, and that you put on a new man, which was created according to God in true righteousness and holiness.
คำสอนนั้นยังยังสอนให้คุณยอมให้พระเจ้าสร้างความคิดและจิตใจของคุณขึ้นมาใหม่ คำสอนนี้ยังบอกอีกว่าให้สวมคนใหม่นั้นที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาเป็นเหมือนพระองค์เพื่อจะได้มีชีวิตที่พระเจ้าชอบใจ เป็นชีวิตที่บริสุทธิ์ตามความจริงที่เราสอน นั้น
You know, there are two very important sides of the Christian life.
มันก็มีสองด้านที่มีความสำคัญเกี่ยวกับชีวิตคริสเตียนนะครับ
Uh, one side is what God has done in us in Christ.
ด้านหนึ่งก็คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทำให้กับเราจากภายในนะครับในพระ คริสต์
And the second side is how we respond to what God has done in us in Christ.
และด้านที่สองก็คือเรามีท่าทีตอบสนองอย่างไรต่อสิ่งที่พระเจ้าทรงทำให้กับเราเนี่ยจากภายในแล้วก็ในพระคริสต์
You know, what God has done for us in Christ on the inside of us
สิ่งที่พระเจ้าทำภายในเรานะครับในพระคริสต์นั้น
is what God has done for us alone.
นั่นก็คือสิ่งที่พระเจ้าเป็นผู้ทำให้เราตามลำพังคนเดียวเลย
But now, in order to experience what He has done for us in us,
แต่ตอนนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้เราได้รับประสบการณ์กับสิ่งที่พระองค์ทำให้กับเราเสร็จแล้วจากภายใน นั้น
we do have to respond to that truth.
มันเป็นหน้าที่ของเราแล้วล่ะที่เราจะต้องตอบสนองมีท่าทีต่อความจริงนี้
As Christians, we need to daily respond to what God has done for us in Christ.
และในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเราจำเป็นที่จะต้องมีท่าทีการตอบสนองกับสิ่งที่พระเจ้าทำให้กับเราในพระคริสต์แล้วทุกวันด้วยนะครับ
And this is what Paul is talking about.
และนี่ก็คือสิ่งที่เปาโลเองได้พูดถึงเอา ไว้
And when we understand this,
และเมื่อเราเข้าใจตรงนี้นะ ครับ
we go from theory to experience.
เราก็จะเห็นว่าชีวิตของเราเนี่ยก้าวออกมาจากแค่ความรู้มาสู่ประสบการณ์จริง
We're not only new in the Spirit,
ตอนนี้เนี่ยเราไม่ใช่แค่รู้จากในวิญญาณอย่างเดียว
we live a, a new life.
แต่เราดำเนินชีวิตจากชีวิตใหม่จากข้างในเนี่ยออกมาเลย
We not only have healing in the spirit,
เราไม่เพียงแต่มีการหายโรคที่เกิดขึ้นแล้วซึ่งอยู่ในวิญญาณ
we walk in good health.
แต่เราสามารถดำเนินชีวิตภายนอกด้วยสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ด้วย
We not only have victory in the spirit,
เราไม่เพียงแต่มีชัยชนะที่เกิดขึ้นแล้วจากในวิญญาณเท่านั้น
but we walk in that victory.
แต่เราสามารถดำเนินชีวิตภายนอกด้วยชัยชนะนั้น เลย
And so spiritual reality
ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในฝ่ายวิญญาณของเรา
becomes our daily experience.
ตอนนี้เนี่ยกลายมาเป็นประสบการณ์จริงกับชีวิตภายนอกของเรา
And so Paul says here then,
และตรงนี้นะคะเปาโลเองก็ได้บอกว่า
be renewed in the spirit of your mind.
ให้เรานั้นเปลี่ยนความคิดจิตใจของเราใหม่
You know, the mind.
คือความคิดจิตใจ
Notice, he's not talking about making the spirit new.
คือตรงนี้จริงๆเขาไม่ได้พูดว่าให้เรามาทำให้วิญญาณของเราเป็นคนใหม่
Your spirit is already new.
เพราะวิญญาณของคุณเนี่ยตอนนี้เป็นคนใหม่อยู่แล้ว
But the problem is,
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ คือ
we still have an old mindset.
เรายังมีแนวความคิดเดิมๆไง
You know, it's, it's called a residue of, of the things when we were in Adam.
คือในความคิดเดิมๆเนี่ยมันเป็นที่ที่เก็บสะสมของเก่าๆที่เราเคยได้รับผ่านทางอาดัม
So even though we are made new in the spirit,
ถึงแม้ว่าตอนนี้เมื่อเราเชื่อพระเจ้านะครับวิญญาณของเราได้กลายเป็นวิญญาณใหม่ขึ้นมา
our thinking is still old.
แต่เราสังเกตไหมว่าความคิดของเราเรายังคิดเหมือนเดิมเลย
Our, our perspective is still old.
มุมมองที่เรามีต่อทุกๆเรื่องก็ยังเหมือนเดิม
So Paul here is saying
เปาโลจึงได้บอกเอาไว้ตรงนี้ว่า
that your mind needs to be what? Renewed.
ความคิดของท่านจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงใหม่
Renewed.
เปลี่ยนแปลงใหม่
Well, renew with what?
เปลี่ยนแปลงด้วยอะไรล่ะ
Well, it's with the truth of what God has done for us in Christ.
ก็คือด้วยความจริงในสิ่งที่พระเจ้าทรงทำให้กับเราแล้วในพระ คริสต์
See, when you take the truth of the gospel,
เมื่อคุณเอาความจริงของข่าวประเสริฐมา
study it,
มาศึกษา
feed on it,
แล้วก็มาเหมือนกินเข้าไป
meditate on it,
มาใคร่ครวญทุกวัน
expose yourself to the teaching of the new covenant.
แล้วก็คอยหาเวลาที่จะทำให้ตัวเองได้เรียนรู้เกี่ยวกับพันธสัญญาใหม่อยู่เป็นประจำคุณรู้ไหมคะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือความคิดของคุณเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไป
You know what will happen? Your mind will be renewed. Then
แล้วหลังจาก นั้น
you will think in line with what you are in the spirit.
คุณก็จะมีความคิดที่ตรงกันกับความจริงที่เกิดขึ้นแล้วจากในวิญญาณของ คุณ
You will live in line with what you have in the spirit.
แล้วคุณก็จะดำเนินชีวิตภายนอกซึ่งตรงกันกับสิ่งที่ตัวตนของคุณเป็นจากข้างใน
The attitude of your mind will change.
ทัศนคติที่เกิดขึ้นในความคิดของคุณมันก็จะเปลี่ยนไป
And this is how we walk the Christian life.
และนี่ก็จะเป็นวิธีการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเรา
Right? And then verse twenty-four says,
และในข้อที่ ยี่สิบสี่ บอกว่า
and that you put on the new man, put on the new man.
ให้คุณนั้นน่ะสวมคนใหม่ สวมคนใหม่นั้นเข้าไป
You know, in other words,
หรือในความหมายหนึ่งก็ คือ
you know, we wear clothes every day when we get up.
เวลาที่เราตื่นขึ้นมานะครับเราก็ต้องหาเสื้อผ้าใส่ทุกวัน
You know, we put on.
เราก็เหมือนกับสวมใส่ลง ไป
You know, in the same way,
ในทำนองเดียวกัน
every single day,
ทุกๆวัน
we put on the truth in our minds.
เราก็ต้องสวมใส่ความจริงใหม่เข้าไปในความคิด ของเรา
We put on the truth of who we are in Christ.
เราต้องสวมใส่ความจริงที่ว่าตอนนี้เราเป็นใครในพระคริสต์
You know, we don't, we are not led by our feelings,
เราอย่าให้ความรู้สึกเป็นตัวนำการ กระทำของเรา
but we put on the truth in our minds.
แต่เราควรจะสวมใส่ความจริงนี้เข้าไปในความคิดของเราก่อน
You say, no, no matter how I feel,
และเราก็ต้องบอกว่าเอาละไม่ว่าภายนอกฉันจะรู้สึกอย่างไร
this is who I am in Christ.
แต่อันนี้คือความจริงว่าฉันเป็นใครในพระ คริสต์
I'm righteous in Christ.
ฉันเป็นคนชอบธรรมในพระ คริสต์
I'm healed in Christ.
ฉันหายดีแล้วในพระ คริสต์
I'm blessed in Christ.
ฉันได้รับการอวยพรแล้วในพระคริสต์
I'm a success in Christ.
ฉันเป็นผู้ประสบความสำเร็จในพระ คริสต์
I have the presence of God in Christ.
ฉันมีการทรงสถิตของพระเจ้าในพระคริสต์
You see, you put on that mindset every day.
คือคุณต้องสวมใส่ความคิดแบบนี้ทุกๆวัน
And that's how you live a victorious life,
และนี่เป็น วิธีที่จะทำให้คุณดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะเหนือทุกอย่างได้
you see. Notice the last part of, of verse twenty-four says
และให้เรามาดูในส่วนสุดท้ายของข้อที่ ยี่สิบสี่ นะครับ
that God, in, in the, in the new creation, this is the experience of the new creation,
อันนี้ก็คือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจากการทรงสร้างใหม่หรือชีวิตใหม่ของเรา
that God has created our spirit in true righteousness and holiness.
คือพระเจ้าได้ทรงสร้างวิญญาณของเราขึ้นมาให้เป็นเหมือนพระองค์ในชีวิตที่บริสุทธิ์แล้วก็ในความชอบธรรม
You know, this is who you are in the spirit.
อันนี้เนี่ยคือตัวตนใหม่ของคุณจากใน วิญญาณ
When you got born again,
เพราะเมื่อคุณบังเกิดใหม่
your spirit is righteous and holy.
วิญญาณของคุณนั้นน่ะเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ความชอบธรรมของ พระเจ้า
There's no more sin.
มันไม่มีความบาปใดๆหลงเหลืออยู่ อีก
There's no more Adamic nature.
มันไม่มีลักษณะบาปเดิมๆที่คุณได้รับถ่ายทอดมาจากอา ดัม
That's why the Bible says all things are made new.
และนี่คือเหตุผลที่พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อคุณบังเกิดใหม่ทุกสิ่งก็กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้ง นั้น
There's no curse in your spirit.
มันไม่มีคำสาปแช่งหลงเหลืออยู่ในวิญญาณ ของคุณ
You are full of the presence of God.
แต่ว่าคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยการทรงสถิตของ พระเจ้า
You're full of the blessings of God.
คุณเต็มไปด้วยพระพรของพระเจ้า
You're full of the success of God.
คุณเต็มไปด้วยความสำเร็จของพระเจ้า
You have been recreated in your spirit.
แล้วคุณก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่จากในวิญญาณของคุณ
This is the, the, the condition of your spirit now.
แล้วตอนนี้เนี่ยมันคือวิญญาณของคุณแล้วที่เป็นแบบนี้
But you see, most of the time,
แต่โดยส่วนมากนะครับ
we are conscious only of the feelings.
เรามักจะจดจ่อแล้วก็รับรู้แต่สิ่งที่เป็นความรู้สึก ภายนอก
We are conscious of natural circumstances.
แล้วเราก็มักจะมีจิตสำนึกถึงแต่สถานการณ์ภายนอกที่เกิด ขึ้น
You know, when we wake up,
เมื่อเราตื่นขึ้นมา
you know, immediately we think about what we don't have and what we cannot do.
ทันทีเลยเราก็มักจะคิดถึงสิ่งที่เรายังขาดอยู่สิ่งที่เราทำไม่ได้
You know, that's why
นี่คือ เหตุผล
we need to put on Christ every day.
ที่เราจำเป็นต้องสวมพระคริสต์เข้าไปทุกวัน
You know, it's not just wishful thinking.
มันไม่ใช่แค่เป็นเหมือนกับความหวังลมๆแล้งๆนะครับ
You're not just thinking something you know, you want to have.
คุณไม่ได้กำลังจะมาฝึกคิดในอะไรบางอย่างที่คุณยังไม่มีแล้วคุณอยากมี
No, when you, when you're thinking the truth, you are already thinking about what God has put in you already.
แต่โดยความเป็นจริงเมื่อคุณคิดถึงความจริงเหล่านี้เท่ากับคุณกำลังคิดถึงสิ่งที่พระเจ้าใส่ไว้ภายในคุณอยู่ แล้ว
When you think you're righteous,
เมื่อคุณคิดว่าคุณเป็นคนชอบธรรม
you're thinking the truth.
คุณก็กำลังคิดตามความจริง
When you think you're healed,
เมื่อคุณคิดว่าคุณหายดีแล้ว
you're thinking the truth.
คุณก็กำลังคิดตามความ จริง
When you think you're blessed,
เมื่อคุณคิดว่าคุณได้รับการอวยพร แล้ว
you're thinking the truth.
คุณก็กำลังคิดตามความจริง
So, brothers and sisters, let me tell you this.
พี่น้องทุกๆคนครับ ผมอยากจะบอก กับคุณแบบนี้ว่า
You know, every single day you may have many important things to do in your life.
ทุกๆวันเนี่ยคุณก็น่าจะมีเรื่องที่สำคัญที่จะต้องทำมากมายใน ชีวิตแหละ
You know, I understand your job is important.
ผมก็เข้าใจนะครับว่างานหรืออาชีพที่เราทำอยู่ก็เป็นเรื่องสำคัญ
Uh, taking care of your family is important.
การดูแลครอบครัวก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
Fellowshipping with your friend is important.
การที่เราใช้เวลากับเพื่อนก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
This, these things are good.
สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ดี
But never forget
แต่อย่าลืม
that the number one priority every single day
ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของคุณทุกๆวัน
is to take time to put on the truth in our minds.
คือการต้องใช้เวลาในการสวมความจริงเข้าไปในความคิดของเรา
Take time to renew our mind with the truth.
ใช้เวลาที่จะปรับเปลี่ยนความคิดของเราใหม่ด้วยความจริงจากถ้อยคำ
In fact, when you spend time renewing your mind with the truth of God's word,
พอเมื่อคุณใช้เวลาในการเปลี่ยนความคิดของคุณใหม่ด้วยความจริงจากถ้อยคำของพระเจ้า
it's the best gift you can give to yourself every day.
มันคือของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณกำลังให้กับตัวของตัวคุณเองทุกๆวัน
It is the best thing you can do for yourself every day.
มันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะทำให้ตัวเองทุกๆ วัน
You know, that's, that's not what the Bible says, spiritual exercise.
และนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์บอกว่าเป็นการฝึกฝนทางฝ่าย วิญญาณ
And I'm telling you, when you do this,
และเมื่อคุณทำแบบนี้นะครับ
you will be glad you did it.
คุณจะรู้สึกว่าฉันดีใจจังเลยที่ฉันได้ทำแบบนี้ให้กับตัวเอง
<laughs> Because the victory that comes,
เพราะชัยชนะที่จะเกิด ขึ้น
the peace and the joy that you walk in,
สันติสุขและความชื่นชมยินดีที่เป็นประสบการณ์ในชีวิตของ คุณ
the health that you enjoy,
สุขภาพที่แข็งแรง
the strength that you enjoy on the inside,
หรือว่าจิตใจที่เข้มแข็ง
is worth it all.
คุณจะรู้สึกเลยว่ามันคุ้มค่าจริงๆที่คุณได้ทำลงไป
Renewing the mind is worth it all.
การเปลี่ยนความคิดของเราใหม่ให้ถูกต้องเป็นเรื่องคุ้มค่ามากที่เราควรจะทำ
So you are righteous.
คุณเป็นคนชอบธรรมแล้วนะ
Think like that.
ก็คิดอย่างนั้น สิ
You are healed.
คุณหายดีแล้ว
Think like that.
ก็คิดตาม นั้น
You are blessed.
คุณได้รับการอวยพรแล้ว
Think like that.
ก็คิดตาม นั้น
You are a success.
คุณเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็คิดตาม
Think like that.
นั้น
God's presence is in your life.
การทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของ คุณ
Think like that.
ก็คิดตามนั้น
Renew your mind,
เปลี่ยนความคิดสมัย
and you'll walk in all that God has for you.
แล้วคุณจะสามารถดำเนินชีวิตในทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้ได้
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะ ครับ
Father, we thank you for who you have made us to be in Christ.
พระบิดาขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้สร้างลูกให้เป็นแบบนั้นแล้วในพระเยซูคริสต์
Thank you for what we have in Christ
และขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่เรามีแล้วในพระ คริสต์
and for what we can do through Christ.
และสิ่งที่เราสามารถทำได้โดยผ่านทางพระคริสต์
In Jesus' name.
ในพระนามพระเยซูเอเมน
Amen. Well, we'll see you again tomorrow. God bless you.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพบกันใหม่นะครับ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ